ฝั่งนี้นะคะ สวัสดีหกท่านด้วยมืดแล้วฝั่งนี้เขาก็จะเตรียมเก็บของแล้วก็พวกของส่งก็มานะเห็นไหมคะ นู่นของส่งก็จะมาลง พอกลุ่มนี้ออกไปปุ๊บกลุ่มนี้ก็จะมานะคะเริ่มสอง ทรงนี้ขายถึง สว่างเลยนะทุกคนตรงนี้ นี่นะคะ ให้เป็นมืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วมาทักทายมืดๆครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นเนาะ อันนี้มา มามาเย็นเลยวันเนี้ย นั่งอยู่ฝั่งนู้น เมื่อย เดี๋ยวจะมาพักเหนื่อยพักเหนื่อยบ้านคุณก่อน โอเคนะคะนี่นะคะปาท่องโก๋ น้องยังทอดอยู่ เลิกสองทุ่มนะทุกคนเลิกสองทุ่มนี่ก็ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ทุ่มยัง ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีนะเพื่อน ตรงนี้นะคะอันนี้ก็ขายอยู่ถึง สองทุ่มนะทุกคนเนี่ย ร้านปาท่องโก๋อยู่มุมนี้นะคะมากิน พวกพ่อค้าแม่ค้าถ้าไม่มีอะไรกินก็มาซื้ออยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่เราเห็นเก้าอี้แล้วเราเห็นเก้าอี้แล้ว เรามานั่งชมดีกว่า โอเค ขอเก้าอี้นั่งดีกว่า โอเค อ่ะ นี่นะคะ อ่ะนั่งตรงนี้แหละเพื่อนๆนั่งชมบรรยากาศ เนี่ยเขาทอดปาท่องโก๋เด้อ ดูเขาทอดปาท่องโก๋กัน พักเหนื่อยตรงนี้นะทุกคน แม่ค้าไอแอดมินก็หมดเสียงละ <laughs> หมดลม อ่ะ ลมหมดลมหมดลม นะคะหมดลมแล้ว สวัสดีสิบหกท่านด้วยนะคะ เอานั่งกินน้ำหอมนี่แหละอยู่ตรงนี้ยี่สิบห้าท่านด้วย อืม ตรงนี้มีเก้าอี้แอบแอบนั่งเก้าอี้ร้าน อืม น้องเขาทอดปาท่องโก๋แล้วร้อนมันก็ทำให้เราหอม หอมกลิ่นปาท่องโก๋ก็มีแรงละ <laughs> อ๋อ เราจำได้ว่าเรามีขนมอยู่ ขอบคุณหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ รอบนี้ไลฟ์ไม่นานรอบนี้เอาสัก เอาสักสามสิบนาทีไม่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 ถึง ห้าสิบนาทีนะรอบนี้ เราจะนั่งพักหายเหนื่อยเราก็จะไปนะไม่หายเหนื่อยจะนั่งจนหายเหนื่อยแล้วเนี่ย สวัสดีสิบห้าท่านด้วยอ่า หมดแรง หมดแรงกินอะไรดี กินจนจะเป็นโรคอ้วนละ อืม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตั้งขาตั้ง ให้ชมสูงๆ โอเค นี่ จะได้เห็นชัดๆนะ มา ถ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านส่งของนะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะยี่สิบหกแล้วยังใจ โอเคมันก็ทุกคน ทักทายยามเย็นด้วย อ่าล้อมืด ฝั่งนี้ก็จะเป็น
มีช้างด้วย
ฮะ